สวัสดีค่ะ แฟนธอมโดรนเกษตรวันนี้พามาชม เคส consult ส่งซ่อมเครื่องปั่นไฟโดรนเกษตรค่ะ D หนึ่งสองศูนย์ ศูนย์ ไอ อี ค่ะ อาการเสียหรือผิดปกติของเครื่องปั่นไฟมีได้หลายกรณีนะคะ แต่สำหรับเคสนี้มีอาการปลายลูกปืนแตกค่ะทำให้เครื่องปั่นไฟเวลาทำงานมีเสียงดังรบกวนผิดปกตินั่นเอง และก็มีอาการผิดปกติที่อุปกรณ์ชาร์จไฟนั่นเองค่ะ เราก็ทำการเช็คอะไหล่และส่งให้ช่างทัดซ่อมเลยค่ะ สำหรับท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องปั่นไฟ หรือโดรนเกษตรสอบถามมาได้ที่เราเลยนะคะ ยินดีให้บริการ อย่าลืมนะคะ เช็คคิว เช็คอะไหล่และส่งซ่อมค่ะ จะได้สะดวกสบายนะคะ ในการนำส่งและรับกลับนั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้แฟนโดรนเกษตรทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ